สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะ มาขยายพันธุ์ aglaonema เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ aglaonema ที่จะมาขยายพันธุ์มีชื่อว่า กวักเงินเข้าบ้านนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมเคยมีคลิป ซึ่งตอนแรกผมเรียกต้นนี้ว่า ต้น เสริมลาภนะครับ แล้วก็มี เพื่อนๆแจ้งมาว่าต้นนี้ไม่น่าจะใช่ต้นเสริมลาภนะครับ ผมก็เลยไป หาข้อมูล จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็พบว่า ชื่อ เป็นชื่อเดียวกันกับที่เพื่อนๆแจ้งมานะครับ ก็คือต้นกวักเงินเข้าบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้น ที่เคยตัดก่อนหน้านี้นะครับ เคยขยายพันธุ์ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ต้นก็ โตมากนะครับ ก็สูงขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ มีใบเยอะ อันนี้คือตอที่โดนตัดไปนะครับ ตอนนี้ก็มีหน่อใหม่มา 3 หน่อนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ต้นตอนะครับ มี3หน่อ อันนี้คือต้นเดิมที่ตัดไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกต้นนะครับที่ ตัด ก่อนหน้าเช่นกันนะครับ แล้วก็มีแตกขึ้นมา2หน่อนะครับ จะเห็นว่ามีหน่อใหม่ขึ้นมา2หน่อเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือ ตอของมันนะครับ อันนี้คือตอเก่านะครับ แล้วก็มีหน่อแตกมาใหม่นะครับ หน่อก็ ยังไม่โตมากนะครับ แต่เราก็จะเปลี่ยนกระถางด้วยนะครับ นี่นะครับทั้งหมดนะครับ จากต้นเดียวนะครับ อันนี้ผมก็ลองมาใส่ในกระถาง สไตล์มินิมอลสีขาวนะครับ ลองดูนะครับ เอามาซ้อนกันนะครับ เพื่อเป็น แนวทางไว้ตกแต่งบ้านกันนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้เอาไปตกแต่งนะครับ เดี๋ยวก็เราก็จะ ตัดนะครับ อันนี้ก็ลองมาใส่อีกกระถางนึงนะครับ คราวนี้ผมก็จะ แยกหน่อนะครับ อันนี้คือต้นที่แตกมา2หน่อนะครับ จากต้นเดิมที่เคยตัดไปปักชำนะครับ อันนี้เราก็ จะเอาออกจากกระถางนะครับ สังเกตว่าจะดินจะแน่นมากเลยนะครับ อันนี้คือผมทิ้งไว้นานนะครับ นานพอสมควรเลยนะครับ ดินจะแน่นมากนะครับ รากก็จะแน่นรากเยอะหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างน้ำดีกว่านะครับ เพราะว่า สลับดินไม่ออกนะครับ อันนี้นะครับพอล้างไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมล้างไปแล้วก็ดินก็ยังเหลืออยู่นะครับ เพราะรากมันแน่นนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาตัด หน่อออกนะครับ นี่ครับ ออกมา1หน่อครับ อีกหน่อหนึ่งนะครับ เราก็เล็งดูนะครับ ตัดให้ติดรากมาด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปอบนะครับ ก็คือเอารากไปปลูกในกระถางใหม่ได้เลยนะครับ นี่ครับอีกหน่อหนึ่งนะครับ ก็จะมีหน่อมา2หน่อนะครับ ได้มาอีก2ต้นนะครับ อันนี้ต้นเก่ารากเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะวางไว้ก่อนนะครับ สำหรับอันนี้ก็คือจะเป็น ต้น เดิมนะครับ ที่เคยตัดแล้วก็เอาไปปักชำ และก็อบนะครับ หลังจากนั้นก็เอาจากถุงแล้วผมก็ไปปลูกไว้นะครับในกระถาง ตอนนี้ก็จะมาตัดอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ชำใหม่นะครับ ซึ่งต้นนี้ก็มีหน่อเล็กๆออกมาด้วยนะครับ ผมก็ตัดเลยนะฮะ ก็เหลือใบเก่าไว้2ใบครับ สำหรับต้นที่ตัดออกมานะครับ เราก็มาแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็คือดึงใบ แก่ๆออกนะครับ เพราะเดี๋ยวเราก็จะเอาไป ชำแล้วก็เข้าถุงนะครับ ก็ไม่ต้องเหลือใบให้เยอะมากนะครับ อันไหนที่เราสังเกตว่ามันแก่เกินไป เป็นภาระเราก็ดึงออกไปเลยนะครับ นี่ครับก็จะได้ ต้นสำหรับไว้ชำ อันนี้ก็จะเป็น ตอเดิมนะครับ จะสังเกตว่า มีหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนตอเดิมก็ยังอยู่นะครับ แต่นี้รากจะไม่เยอะนะครับ อันนี้ คือ ดินทิ้งไว้นานนะครับ ดินค่อนข้างจะ ละเอียดหมดแล้วนะครับ คือร่วนหมดแล้วนะครับผม อันนี้เราก็ ตัดหน่อเอาไปชำนะครับ สำหรับตอเก่านะครับ เราก็ ไป ใส่กระถาง ชำไว้ต่อนะครับ ให้มันงอกมาใหม่นะครับ แล้วก็นี้ ตออีกตอนึงนะครับ ที่แตกมา3หน่อนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแยกหน่อเหมือนกันนะครับ อันนี้รากจะไม่ค่อยเยอะนะครับ รากไม่เยอะเท่าไหร่ เล็งหามุมนะครับ นี่ครับต้นแรกนะครับ ติดรากมาด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไป ใส่กระถางปลูกได้เลยนะครับ อันนี้ต้นที่2นะครับ อันนี้ติดรากมานิดนึงครับ แล้วก็ต้นที่3นะครับ ก็ที่เหลือนะครับหน่อสุดท้ายหน่อนี้ไม่มีรากนะครับ เพราะว่าแตกขึ้นมาตรงที่ ลำต้นนะครับ อันนี้เราก็จะ เอาไปชำนะครับ แล้วก็เข้าถุงอบ สำหรับ ต้นตอเก่าเราก็ ไปใส่กระถางเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่ให้แตกมาใหม่นะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็จะต้อง ตกแต่งรากนิดหน่อยนะครับ ก็คือ เอารากเก่าๆออกนะครับ ไม่ต้องเหลือเยอะนะครับ เพราะยังไงเขาก็จะแตกมาใหม่อยู่ดีนะครับ สังเกตอันไหนที่มันเยอะหรือว่ามันรากมันเก่าแล้วนะครับ รากสีน้ำตาลเข้มๆแก่ๆนะครับ แล้วก็ แต่งแล้วก็ตัดออกนะครับ นี่ครับก็ตอเก่าก็ไปใส่กระถางก็รอเขาแตกออกมา อันนี้ ผมจะตัดนะครับ เพราะว่า ตอเก่านี้รู้สึกจะยาวไปนะครับ อย่างน้อยเราก็ สามารถที่จะเอา ลำต้นที่ผมตัดไปก็ไปเพาะไปชำไว้ได้อีกนะครับ นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราก็ แยกหน่อมา ทุกต้นเลยนะครับ ทั้งแยกหน่อและก็ ตัดต้นเก่านะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราพักเอาไว้นะครับ อันนี้ผมคิดว่า ผมจะตัดแล้วก็ไปชำนะครับ ผมจะตัดลำต้น เพื่อที่จะเอาลำต้นเก่าไปใส่กระถางให้แตกดีกว่านะครับ นี่ครับ ผมก็เหลือใบเก่าไว้2ใบนะครับ สำหรับต้นที่จะเอาไปชำนะครับ ก็ แต่ง ดึงใบเก่าออกนะครับ ใบแก่ๆด้านล่างนะครับ เราก็ ดึงออกนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ คราวนี้เราก็ นำ หน่อนะครับ ที่เราแยก กอออกมาแล้วนะครับ มาลงกระถางนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาหน่อที่มีรากนะครับ คือต้นที่มีราก มาลงกระถางปลูกเลยนะครับ โดย สำหรับต้นที่มีรากผมก็จะไม่ต้องไป ชำแล้วก็เข้าถุงนะครับ เข้าถุงอบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ สูตร 13 13 13 นะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สอบถามว่าทำไม ปลูก ใช้ดิน หรือว่าบำรุงยังไงให้มันโตนะครับ ให้ต้นมันโต เทคนิคของผมไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือผมปลูกในกระถาง เล็กก่อนนะครับ ก็คือผมเริ่มปลูกกระถาง 6 นิ้ว พอต้นโตขึ้นมานะครับ ผมก็จะย้ายไปในกระถาง 8 นิ้ว พอโตขึ้นมาอีก ผมก็จะย้ายไปในกระถาง 10 นิ้ว พอโตอีกผมก็จะย้ายไปในกระถาง 12 นิ้วนะครับ ก็คือ ขยับกระถางไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะโตนะครับ ถ้าเกิดเราไปใส่กระถางที่ ไม่สมดุลกันนะครับ กับต้นนะครับ ความชื้น คิดว่าความชื้นในดินนะครับ อาจจะทำให้การเจริญเติบโตของ ของต้นไม้ของต้น aglaonema เรามันโตช้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าต้นเล็กเราก็ ใช้กระถางแค่ 6 นิ้ว สำหรับของผมอันนี้ผมใช้ อันนี้หน่อผมใช้กระถาง8 นิ้วนะครับ เพราะว่าต้นมันหน่อค่อนข้างจะใหญ่นะครับ อันนี้ก็ต้นที่2นะครับ นี่นะครับกระถางของผมก็8 นิ้วนะครับสำหรับดินปลูกก็ของผมก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ มะพร้าวสับ3 ส่วน แล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับ1 ส่วน จากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ ที่ใส่ก็คือใส่แค่ปุ๋ยสูตร 13 13 13 นะครับ ปุ๋ยละลายช้านะครับ ก็ไม่ได้บำรุงอย่างอื่นนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลามากนะครับ ถ้าใช้ปุ๋ยก็คือมันง่ายนะครับ ก็คือเราซื้อปุ๋ยมาแล้วก็เราก็ ตวงแค่ประมาณช้อนชาแล้วก็เทไปเลยนะครับ เราก็ใส่ ประมาณ ปุ๋ยเขาบอกว่าอยู่ได้3 เดือนนะครับ แต่ว่าของผมก็จะประมาณสัก1 เดือนนะครับ ผมก็จะใส่ปุ๋ยเพิ่มนะครับ ต้นที่3ก็เสร็จไปแล้วนะครับ มีต้นถัดไปนะครับ ใช้กระถาง8 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ต้นค่อนข้างจะใหญ่นะครับ หน่อค่อนข้างจะใหญ่ ใส่ปุ๋ยนะครับ ดินแล้วก็กดให้แน่นนะครับ ต้นที่4ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับก็รวบรัดตัดตอนมาเลยครับ ดูต้นที่ เราเพาะ ได้ใหม่วันนี้นะครับ สำหรับต้นนี้ผมมันจะเล็กหน่อยนะครับ ผมก็เลยใช้กระถาง6 นิ้วนะครับ สำหรับต้นนี้ก็สำหรับต้นอื่นๆนะครับ ก็ใช้กระถาง8 นิ้วหมดเลยนะครับ วันนี้ สำหรับ ฝั่งนี้ก็คือ ต้นที่เราจะไปชำและก็นำเข้าถุงอบนะครับ เพราะว่าเป็นต้นที่ไม่มีรากนะครับ ก็คือ3ต้นนะครับ ก็คือต้นเก่า2ต้นนะครับ แล้วก็หน่อที่แตกมาใหม่ หน่อเล็กที่แตกมาจากลำต้นไม่มีรากนะครับ วันนี้เราก็ได้ต้นใหม่มา 6 ต้นนะครับ แล้วก็ต้นที่จะต้องนำไปทำในถุงนะครับ ก็คือ 3 ต้น สำหรับอันนี้ก็คือ ตอเดิมนะครับ แล้วก็นำมาใส่กระถาง รอให้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องนำไปเข้าถุงนะครับ ก็คือวางไว้ในที่ร่ม เฉยๆนะครับ แล้วก็รดน้ำ นี่นะครับ ได้ต้นมา 6 ต้นนะครับ ต้นเก่า 3 ก็ เป็น 9 ต้นนะครับ ก็ไม่นับต้นตอเดิม ตอนนี้จากต้นเดียวเราก็ขยายพันธุ์มาได้ 9 ต้นเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นที่จะ เข้าถุงอบนะครับ 3 ต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับผม